สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ตอนนี้กำลังเลือกหาคาร์ซีทนะคะ วันนี้ค่ะพี่หมุยนะ มีคาร์ซีทตัวหนึ่งค่ะของ Ailebebe ค่ะ รุ่น Kurutto NT ทู Premium ค่ะ ตัวนี้บอกเลยว่าเขาเป็นรุ่นที่สร้างชื่อให้กับ Ailebebe ค่ะ ในการใช้แบบแรกเกิดค่ะ เราจะต้องปรับเขานะคะ ให้อยู่ในองศาที่เอนนอนแล้วก็หมุนไปท้ายรถ วิธีปรับก็ง่ายมากๆค่ะ เราแค่เปิดมาแบบนี้ค่ะ เขาจะมีตรงนี้ค่ะ เป็นก้านปรับนะคะ เป็นตัวโยกหนึ่งอันนะคะ แล้วก็มีตัว ที่หมุนอย่างนี้นะคะ วิธีใช้ค่ะ เราบีบเขามาแบบนี้ค่ะ บีบเขาปุ๊บ แล้วเราก็หมุนเขาแบบนี้ได้เลย สังเกตไหมคะ ไม่ได้ยินเสียงเลยนะ นุ่มเงียบมากๆเลย การหมุนเนี่ย การหมุนที่นุ่มแล้วก็เงียบแบบนี้เขาเรียกว่าเป็น Baby Seat Turn ค่ะ ซึ่งมันเป็นคอนเซปต์การหมุนแบบฉบับของ Ailebebe ที่ไม่เหมือนใครเลยนะ เพราะว่าในเวลาที่ลูกน้อยเนี่ยนอนอยู่ในคาร์ซีทเนี่ย แล้วเกิดเราจะต้องหมุนเขาอะค่ะ เราควรจะต้องให้เขาหมุนได้อย่างแบบเรียกว่า smooth นิ่งเงียบมากๆนะคะ เห็นไหมสังเกตนะเวลาพี่หมุยหมุนทุกครั้งเนี่ย พี่หมุยใช้แค่มือเดียวเองหมุนได้เลย เวลาเราอุ้มลูกน้อยเราอยู่ในมือใช่ไหมแล้วเราต้องการหมุนคาร์ซีทเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้อีกมือนึงไปหมุนนะเราอุ้มลูกแบบเนี้ยอีกมือนึงเราก็หมุนจะหันหน้าก็ได้หันหลังก็ได้คือสบายอ่ะเขาหมุนไปด้านหลัง องศามันจะไม่ได้ลงไปราบมากนะคะ เพราะว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาเนี่ยนะคะเป็นองศาที่เหมาะสมกับการนั่งหันหน้าไปท้ายรถค่ะ การที่นั่งหันหน้าไปท้ายรถแล้วอยู่ในองศาแบบนี้เนี่ยคือเป็นงานวิจัยมาแล้วว่าช่วยทำให้เด็กเนี่ยนั่งได้ปลอดภัยมากที่สุด ตัวคาร์ซีทตัวนี้เนี่ยเมื่อนั่งหันหน้าไปทางรถแบบนี้แล้วอะค่ะเขาปรับได้สามระดับ ระดับแรกเนี่ยจะเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้ระดับที่หนึ่งนะคะ ระดับเนี้ยจะอยู่ประมาณ เก้าสิบ องศานะ อยู่ในท่าแบบตั้งฉากเลย เพราะว่าเด็กในช่วงวัยนี้เนาะเขาจะเริ่มหัดนั่ง เพราะฉะนั้นหัดนั่งปุ๊บเนี่ยเขาจะนั่งหลังตรงเสมอเลยนะคะ แต่เราก็ยังสามารถปรับเอนเขาได้เป็น step ที่สองแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ step ที่สามแบบนี้ค่ะ คาร์ซีทตัวเนี้ยใช้วิธีการติดตั้งแบบ belt โดยที่เขาจะมีตัวล็อก belt เนี่ยอยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็มีขาค้ำมาให้ด้วย เวลาเราติดตั้งนะคะ แนะนำว่าให้ปรับขาค้ำตรงนี้ค่ะ ให้ติดชนกับพื้น แล้วก็ให้เขาเป็นสัญลักษณ์สีเขียวแบบนี้ ตัวขาตรงเนี้ยมันจะมีกันลื่นไว้ตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวที่สัมผัสกับพื้นรถ การที่มีขาค้ำนะคะ แล้วก็สัมผัสกับพื้นรถแบบนี้ไว้เนี่ยมันจะช่วยทำให้คาร์ซีทตัวนี้ค่ะ ติดตั้งในรถได้เรียกว่าแน่นสนิทมากๆ และที่สำคัญตัวนี้สังเกตดีมีขาค้ำพื้นให้สองขาเลยนะ มันจะช่วยทำให้ผิวสัมผัสพื้นนะคะ ด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมีแรงกดทับที่มากขึ้นทำให้ติดตั้งได้แน่นหนามากขึ้นนะคะ แล้วก็การที่เขาใช้ belt แบบนี้เนี่ยก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยที่มีรถหลายคันเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าเอ๊ะซื้อไปแล้วเดี๋ยวคันนั้นติดได้คันนี้ติดไม่ได้หรือวันนี้อาจจะย้ายไปนั่งรถคุณตาคุณยายบ้างก็สบายใจได้เลยว่าคาร์ซีทตัวนี้พร้อมไปกับเราได้กับรถทุกคันเลยเนาะมาดูที่เรื่องของความสะดวกสบายให้กับลูกน้อยบ้างนะคะเพราะว่าคาร์ซีทเนี่ยนอกจากความปลอดภัยแล้วลูกน้อยก็ต้องนอนสบายด้วยนะ รุ่นนี้เนี่ยมี insert ให้สามชิ้นเลยนะในช่วงวัยแรกเกิดเนี่ยเราจะใช้แบบ full option แบบ full set แบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะเขาจะมีหมอนด้านในชิ้นนี้ค่ะที่เป็นหมอนรองศีรษะนะคะช่วยประคองศีรษะของน้องเนี่ยในช่วงวัยแรกเกิดนะคะให้ตั้งตรงได้นะคะมีด้านข้างมีปีกแบบนี้ค่ะเป็นหมอนที่เลียนแบบมือของแม่ในการที่จะประคองศีรษะของลูกนะคะอยากให้ดูแบบนี้ค่ะเวลาเราอ่ะเดี๋ยวดึงออกมาให้ดูเลยละกัน นะนี่ค่ะหมอนเขาชิ้นเล็กแค่นี้เองแต่ว่าเขานะคะมีการขึ้นรูปตัวด้านในจะเป็นยูรีเทนค่ะยูรีเทนแบบนี้ค่ะก็มีความนุ่มๆนะคะตัวนี้เนี่ยจะมีปีกแบบนี้ค่ะ นะคะเวลาน้องนะคะนอนลงไปเนี่ยสมมุตินี่เป็นคอของน้องนะคะวางไปปุ๊บคอเป็นแบบนี้นะคะ จะช่วยประคองศีรษะไว้นะคะแล้วก็ตัวยูรีเทนอันนี้ค่ะจะมีช่องรูระบายอากาศซ้ายกับขวาด้วย นอกจากหมอนชิ้นนี้แล้วค่ะเขาก็จะมีหมอนประคองตัวด้วยนะคะหมอนประคองตัวนี้ชิ้นใหญ่มากๆเลยนะคะเป็นแบบนี้ค่ะแล้วก็มีปีกด้านข้างแบบนี้นะคะปีกด้านข้างเนี่ยเขาจะเป็นนวมนุ่มๆนะคะนวมชิ้นใหญ่นุ่มแบบนี้ด้วยเขาจะช่วย support ช่วงบริเวณหลังของน้องนะคะให้วางลงไปบนนี้ได้ราบเรียบมากขึ้นเขาจะทำงานร่วมกับหมอนชิ้นนี้ค่ะที่ประคองคอ ก็จะทำให้น้องในวัยแรกเกิดเนี่ยเหมือนได้รับการโอบอุ้มจากคุณแม่เลยแล้วก็แบบมีปีกด้านข้างตรงนี้ด้วยอ่ะช่วยทำให้รู้สึกว่าถูกกอดไว้เลยอ่ะตัวเบาะชิ้นนี้เนี่ยตรงเนี้ยจะมีรอยนูนสูงขึ้นมาแบบนี้ตรงเนี้ยจะเป็นตัวที่หัวเข็มขัดเนี่ยมันจะรับไว้อยู่ซึ่งไอตัวหัวเข็มขัดเนี่ยมันมีน้ำหนักค่อนข้างมากนะแล้วเมื่อเด็กแรกเกิดเนี่ยเขาใช้ท้องเป็นส่วนหนึ่งในการหายใจเพราะฉะนั้นเนี่ยท้องของเด็กเขาจะถูกกดทับไว้ทีนี้พอเวลาท้องเด็กถูกกดทับไว้เนี่ยเขาจะหายใจได้ไม่เต็มท้องละตรงนี้ก็มีนวมหุ้มไว้นะคะป้องกันไม่ให้เข็มขัดไปทับที่หน้าท้องของน้อง มาถึงค่ะชิ้นนี้ค่ะชิ้นนี้เราจะไว้แบบนี้ตลอดไปเลยนะคะจะไม่ถอดออกนะเวลาน้องนอนหลับนะคะก็สามารถพิงหลับซ้ายขวาได้ตรงนี้เขาก็จะทำเป็นนวมนุ่มๆมาให้แบบนี้ค่ะ นุ่มๆแบบนี้เลยถ้ามาดูใกล้ๆนะจะสังเกตข้างในเนี่ยเขาจะมีรูใหญ่ๆโบๆแบบนี้จะมีรู ช่องรูพวกนี้เป็นช่องรูระบายอากาศนะคะที่ ทาง Ailebebe เนี่ยเขาเจาะช่องไว้เพื่อให้เวลาเด็กนั่งแล้วอะค่ะ ไม่รู้สึกว่ามันอึดอัดนะคะ เพราะว่าเด็กเล็กๆเนี่ยหลังและคอเนี่ยจะเหงื่อออกเยอะมากๆเลย โดยเฉพาะเวลานอนหลับ เพราะว่าอุณหภูมิในร่างกายของเด็กเนี่ยเขาจะสูงกว่าผู้ใหญ่ เด็กเนี่ยอัตราการเต้นของหัวใจนะคะ เขาจะมีอัตราที่มากกว่าผู้ใหญ่เยอะเลยนะ เพราะฉะนั้นอัตราการเต้นหัวใจที่เร็วแบบนี้มันก็เหมือนกับเวลาเราออกกำลังกายค่ะ เพราะฉะนั้นสังเกตว่าผ้าทุกชิ้นนะคะ จะต้องเป็นผ้าระบายอากาศแบบนี้นะ จะช่วยทำให้น้องเนี่ยนอนหลับได้สบายมากขึ้นนะคะ เหงื่อไม่ติดตัวนะ มีช่องรูระบายอากาศทั้งผ้าแล้วก็ตัวเบาะแบบนี้ ตัวเบาะชิ้นนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ ถ้าเราเปิดดูด้านในก็จะเห็นเลยว่าจะมีช่องรูระบายอากาศแบบนี้ด้วย รวมถึงถ้าดูจากด้านหน้านะคะ ด้านหน้าชิ้นนี้ค่ะ ก็จะมีเซาะร่องแบบนี้ไว้เลยนะคะ จะเพิ่มช่องนะคะ ระบายอากาศ รวมถึงตัวโครงสร้างคาร์ซีทค่ะ อันนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะ นี่ค่ะ ด้านข้างมีช่องรูระบายอากาศให้แบบนี้ด้วย หัวเข็มขัดตะกี้ทีนี้ที่ตะกี้บอกว่ามีน้ำหนักเยอะคือชิ้นนี้ค่ะ ที่ว่ามีน้ำหนักเยอะๆนะ มีนวมหุ้มที่ belt นะคะ ด้านข้างแบบนี้ อันนี้นวมหุ้มที่ตรงต้นขานะ ป้องกันไม่ให้ belt เนี่ยไปรัดที่ขาของน้อง นวมหุ้มไหล่ มีนวมรองซอกคอให้ด้วยนะคะ เวลาน้องเนี่ยเขาหลับนะ ตรงนี้ก็ช่วยหนุนตรงซอกคอได้ด้วยนะ ทำให้นอนหลับได้สบายมากขึ้นนะคะ หลังคาค่ะ นี่มีหลังคาให้ด้วยนะคะ หลังคานี่ปรับระดับได้นะ ได้หลายองศาเลย หรือว่าจะคุมลงมาแบบนี้เลยก็ได้ เรามาดูที่วัสดุกันบ้างค่ะ แล้วก็ตัวเนี้ยวัสดุเนี้ยไม่ใช่แค่เรื่องของความนุ่มสบายนะ แต่ให้เรื่องของความปลอดภัยด้วย ตัวนี้ค่ะ เขาใช้วัสดุรองรับแรงกระแทกที่หลากหลายมากๆในแต่ละจุดเนี่ย เพราะว่าในแต่ละจุดเนี่ยมันมีสัมผัสหรือว่ามีแรงกดทับแรงกระแทกที่ต่างกัน มาดูด้านในค่ะ จะสังเกตว่ามีเลือกใช้วัสดุที่หลากหลายมากๆเลย เพราะว่าในห้องวิจัยของ Ailebebe เนี่ยเขามีห้องวิจัยของเขาเองนะ เขาแบบว่า test แบบ lab test ชนมันแบบทุกวันเลยอะ เขาเลยรู้ว่าการชนเนี่ยมันแบ่งออกได้หลายระดับ การชนบางครั้งเนี่ยมันเป็นชนแบบแรงนะคะ บางครั้งมันเป็นการชนแบบเบาๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการชนแบบแรงๆเนี่ยก็จะใช้วัสดุอย่างหนึ่งในการรองรับแรงกระแทก แต่ในการชนแบบเบาๆเขาก็เลือกใช้อีกแบบหนึ่ง เพราะว่าแต่ละอย่างมันมีข้อดีข้อเสียต่างกัน มาดูอย่างแรกเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า อี พี เอส Foam นะคะ เป็นโฟมสีขาวๆนะ อี พี เอส Foam เนี่ยเป็นวัสดุรองรับแรงกระแทกแบบมาตรฐานสากลทั่วไปเลย อย่างเช่นในหมวกกันน็อกเนี่ยที่ใช้ปกป้องศีรษะผู้ใหญ่เนี่ยก็ใช้ อี พี เอส Foam นี่แหละค่ะ สีขาวเนี่ยอยู่ด้านใน เพราะว่าด้วยคุณสมบัติของเขาเนี่ยเวลามันเกิดแรงกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงเนี่ย อี พี เอส Foam เนี่ยมันจะแตกออกกันค่ะ พอเวลาเขาแตกปุ๊บเนี่ยมันจะถูกส่งผ่านรอยแยกตรงนั้นไป ซึ่งพอมันถูกส่งผ่านรอยแยกไปปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้แรงสะท้อนกลับมาที่ตัวเด็กเนี่ยลดลงนะคะ ช่วยลดการกระแทกแบบซ้ำๆนะคะ แต่ข้อเสียของ อี พี เอส Foam ก็มี เพราะว่าด้วยความที่หนึ่งเลยเนี่ยเขาแข็งค่ะ ถ้าเกิดว่ากระแทกแบบเบาๆเนี่ยเราอาจจะรู้สึกเจ็บ น้องอาจจะรู้สึกเจ็บได้ Ailebebe เขาก็รู้ในจุดนี้ เขาก็เสริมชิ้นนี้มาให้ค่ะ ชิ้นเนี้ยเขาเรียกว่าโพลียูรีเทนนะคะ ตัวโพลียูรีเทนตัวเหลืองๆชิ้นเนี้ยเขาจะให้ความนุ่มค่ะ เหมาะกับการเกิดแรงกระแทกแบบเบาๆนะ เพราะว่าเวลาเกิดแรงกระแทกแบบเบาๆ หรือว่าเวลาน้องสัมผัสไปเนี่ย ก็จะได้ความรู้สึกความนุ่มนวล มันเกิดการดีดเด้งได้ เวลาเรากระแทกลงไปเนี่ยมันจะเกิดการเด้ง เพราะฉะนั้น Ailebebe ค่ะ เขาก็เสริมมาอีกค่ะ ชิ้นนี้เลยเขาเรียกว่า Ultra Cushion Ultra Cushion ก็คือการใช้ Memory Foam นะคะ ในผิวสัมผัสด้านบนนะคะ รวมถึง Polyurethane Foam นะคะ ที่ layer สีเทาๆด้านล่างตัวชิ้นนี้นะคะ ที่ให้ความแน่นนะคะ มีความนุ่มแต่แน่น แต่ข้างบนเนี่ยเขาจะนุ่มแต่หนึบ ทำไมเขาถึงต้องเสริมเป็นสองชั้นหนาๆแบบนี้ เพราะว่าเวลาเราสัมผัสเนี่ยด้านบนเนี่ยมันจะให้ความหนึบนะคะ แต่ว่ามันยวบเห็นไหมคะ ถ้ามันยวบอย่างเดียวแล้วมันไม่มีตัวสีเทาๆรองรับด้านล่างเนี่ย แผ่นเนี้ยมันจะยวบหายไปเลยอะ แต่ถ้าเกิดว่าเขามีการรองตัวสีเทาที่เป็นตัวหนึบแน่นตรงนี้รองรับไว้นะคะ มันจะทำให้ตัวเนี้ยช่วยรองรับแล้วก็ดูดซับแรงได้เต็มที่มากขึ้น ทีนี้ตะกี้เนี่ยเราบอกไปแล้วว่าตัวเนี้ยมีเรื่องของความปลอดภัยก็คือใช้วัสดุรองรับแรงกระแทก แต่มีอีกอันนึงที่เรียกว่าล้ำหนักไปอีก อยู่ที่ด้านหลังตรงนี้ค่ะ เป็นพนักพิงค่ะ พนักพิงตัวเนี้ยเป็นครั้งแรกเลยที่ Ailebebe ค่ะ มีการนำเทคโนโลยีที่เรียกว่า Baby Catch Technology นะคะ ก็คือพนักพิงที่ยุบตัวได้อัตโนมัติ การทำงานของเขาเป็นยังไงคะ ก็คือว่าเวลาเรานั่งรถนะ แล้วเกิดการเบรกใช่ไหมคะ หน้าเราจะพุ่งไปปุ๊บ พอพุ่งไปจังหวะสองเป็นไงคะ ตัวเราจะกระแทกไปที่เบาะใช่ไหมคะ ในจังหวะที่ตัวเรากระแทกไปที่เบาะ ถ้าเกิดว่า เรามีการกระแทกอย่างรุนแรง เราจะเด้งออกมาอีกรอบหนึ่ง แล้วกระแทกซ้ำอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ การกระแทกซ้ำแบบนี้มันจะทำให้เด็กอะค่ะ ได้รับการบาดเจ็บที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นวิธีที่ Ailebebe เขาช่วยลดการบาดเจ็บให้กับเด็กนะคะ ก็คือการใช้ Baby Catch Technology เขาจะทำงานแบบนี้ค่ะ เวลาเกิดอุบัติเหตุปุ๊บเนี่ย ตัวน้องกระแทกลงไป ตัวพนักพิงเนี่ยมันจะถอยไปนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะทำให้เกิดช่องว่าง ช่วยให้น้องเนี่ยไม่มีแรงดีดกลับมาอย่างรุนแรง ไม่เกิดการกระแทกแบบซ้ำๆ ตอนต้นเราบอกไปเนอะว่าคาร์ซีทตัวนี้มันใช้ตั้งแต่แรกเกิดถึง สี่ ปีใช่ไหมคะ มันก็ต้องมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนความสูงนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นคาร์ซีทบางรุ่นเนี่ยเขาจะมีช่องรูตรงเนี้ยให้ปรับเปลี่ยน belt หลายระดับเลย แต่ทำไมตัวนี้มีช่องเดียว เพราะว่าวิธีการปรับเปลี่ยนเขาไปอยู่ที่ด้านหลังค่ะ วิธีการปรับเปลี่ยนนะคะ ให้หันมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เปิดที่ด้านหลังแบบนี้ค่ะ เขาจะมีนะคะตัวปุ่มปรับระดับความสูงแบบนี้ค่ะ เราปรับแล้วก็ดึงขึ้นดึงลงได้เลยนะคะ จะเห็นว่าแต่ละชั้นเนี่ยที่ช่วยให้ปรับระดับขึ้นลงได้เนี่ยถี่ยิบมากๆเลย นั่นหมายความว่า เขาสามารถปรับความสูงเนี่ยได้ตามระดับความสูงของน้องทุกช่วงวัยเลยนะ ทำให้เขากระชับแล้วก็พอดีตัวน้องนั่งก็สบายตัวมากขึ้นด้วยนะคะ เวลานั่งเราก็จะได้ไม่รู้สึกว่าอึดอัดเกินไป คาร์ซีทเนี่ยไว้ในรถก็จริงนะ อาจจะไม่ได้ออกไปเจอกับฝุ่นละอองอะไรมากมายนะ แต่ว่าอย่าลืมว่าการที่อยู่ในรถเนี่ยมันก็มีเรื่องของฝุ่นอยู่แล้วนะคะ แล้วก็บางทีเวลาลูกเราเนี่ยนั่งทุกวันนะ อาจจะมีเศษขนมอะไรเนี่ยตกลงไปในคาร์ซีทนะคะ ตัวนี้ค่ะสามารถถอดซักได้ แล้วก็ซักเครื่องได้ด้วยนะคะ ช่วยเบาแรงคุณพ่อคุณแม่ไปอีกนะ เวลาถอดซักก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ ดึงเกี่ยวตะขอพวกนี้เราดึงแนะนำนะ ดึงลงนะคะ แล้วก็ดันขึ้น เนี่ยค่ะ เขาจะมีตะขอเกี่ยวพวกนี้ค่ะ ตะขอเกี่ยวแบบนี้นะคะ เนี่ยมันจะเกี่ยวไว้อยู่ในนี้นะ เราก็แค่ ดึงเขาลงแบบนี้จังหวะแบบนี้แล้วก็ดันขึ้นแค่นี้เองค่ะ สามารถเลาะแกะแบบนี้ได้ทั้งตัวเลยหลังคาด้วยนะคะ ตัวผ้าเนี่ยถอดซักทำความสะอาดได้ง่ายๆเลย คุณพ่อคุณแม่ก็จะได้สามารถดูแลให้ลูกน้อยเราเนี่ยนั่งในคาร์ซีทที่มันสะอาดอยู่ตลอดเวลาได้ เป็นยังไงคะ คาร์ซีทตัวนี้บอกเลยว่าจัดเต็มมากๆค่ะ ให้ฟังก์ชันให้ความปลอดภัยให้ความนุ่มสบายกับลูกแบบสุดๆ แต่บอกเลยว่าราคาเขาตอนนี้คือดีมากๆ ถ้าเกิดใครนะคะ อยากที่จะมาสัมผัสนะ มาลองจับดูว่ามันใช้แล้วแบบมันเป็นยังไง มันนุ่มไหม หรือว่าติดตั้งในรถอะไรยังไงหรือเปล่า มาได้เลยนะคะ ที่ BabyGift ทั้ง แปด สาขานะคะ หรือว่าจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้นะ ยังมีข้อมูลอีกมากมายนะคะ แล้วก็มีรีวิวดีๆจากคุณพ่อคุณแม่หลายคนที่แชร์มาให้ด้วยนะคะ ที่ babygift retail dot com ค่ะ หรือถ้าเกิดใครนะคะ ที่มีคำถามมีข้อสงสัยนะ อยากขอคำปรึกษาในการเลือกซื้อคาร์ซีทไม่ใช่รุ่นนี้หรือจะเป็นรุ่นอื่นก็ได้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ช่องทางการติดต่อของ BabyGift ทุกช่องทางเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ